ก็เก็บได้ มือ เว้นมือก็ได้ครับ
อืม
คือยอดมันมันถ้ามันสมบูรณ์แล้วมันก็เก็บมาได้ทุกมือครับแล้วแต่เขามีออเดอร์
ครับผม อ่า
ตามที่เขาสั่งมาเอากันว่า ให้เขาก็ได้อย่างนี้
อ่าเรา มือหนึงมือหนึงถ้ามันออกเต็มที่นะครับเขาขายได้หลายบ่มือหนึง
ก็มือหนึ่งก็ได้อยู่ครับมือละสี่ร้อยห้าร้อยอยู่
อืมมือละสี่ห้าร้อย
อืม ครับ
อ่า สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักผักบุ้งแก้ว ซึ่งเป็นผักบุ้งสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมในท้องตลาด เนื่องจาก มียอดที่อวบและใหญ่ รับประทานอร่อย เรามาดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกอย่างไร ดูแลอย่างไรถึงได้ผักบุ้งที่สวย แล้วก็ ขายได้ราคาดีด้วยครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนพร้อมๆกันครับ ครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผม โอ
สวัสดีค้รับผมพอบุญมีครับ บุญมี นามสกุลแสนล่าครับ
อันนี้อยู่บ้านไหนครับดิ
บ้าน ลาดสามัคคีครับแต่พื้นที่ตรงนี้มันเขาคือนาอุดมครับ
อ่า
ตำบลในโนนสมบูรณ์
ตำบลโนนสมบูรณ์เนาะ
ครับโนนสมบูรณ์เชิงสร้างครับ
อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
อ่า ครับพอดี คือเมื่อก่อนผม ผมก็ได้ยินข่าวเนาะว่าปลูกที่เนี่ย
ครับ
เขาเบิ่งเผอิญว่าตอนนี้กำลังขึ้นเป็นว่าครับเด็
ครับผม
อ่า
ตอนนี้กำลังขึ้นกำลังไอ้ เก็บบำรุงกำลังที่อันนั้นไหมนะครับเพราะช่วงว่าหันมันหนาวมันบ่ผลผลิตมันบ่ได้ครับผลผลิตมันบ่ดีครับ
อ่า ครับ
มันออกดอกนะมันคือมัน ผักบุ้งตอนนั้นเขาว่ามันออกดอกแล้วมันจะบ่ดีเนาะเขาจะให้เริ่มปลูกช่วงนี้แหละมีนาเมษาเขาให้เริ่มแม่ครับที่ตามที่ดูเขามานำผมก็ได้ผมกับเพิ่งจะเริ่มคือกันครับ
เราผักบุ้งแก้วมันจะปลูกต่างจากผักบุ้งแบบอื่นจังไดครับ
มันก็มันก็บ่ได้ยุ่งยากก็บ่ได้แตกต่างเลยครับครับเพิ่นแต่ว่าเพียงแต่ว่าเพิ่นก็ปลูกเป็นน้ำหยดก็ได้เป็น ในน้ำก็ได้ไหมครับ
อืมครับ
มันเป็นเพิ่นก็ปั้นเป็นตมเป็นเลี้ยนเพิ่นก็ปลูกปลูกแล้วเพิ่นก็ คือว่านเขานั่นแหละ
คือผักบุ้งพันธุ์นี้เขาจะค่อนข้างที่ชอบน้ำแม่นบ่ครับ
ครับผมน้ำ
อ่า แล้วแล้วลักษณะของยอดเขาจะ
ยอดนี่เจ้าออก
ใหญ่แม่นบ่
ใหญ่ยอดขาวงามครับกรอบครับ
อ่าเดี๋ยว
กำลัง แต่ว่ามันเริ่มเนาะครับยอดที่ใกล้ที่ครับยอดนี่มันจะเออเอาเพิ่นเพิ่นจะกิน
ครับ อ่านี่ครับ ครับอันนี้คือยอดยอด ผักบุ้งแก้วเนาะเคินเนาะผักบุ้งแก้ว
ครับผักบุ้งแก้วครับมันจะ
เนี่ยครับยอดอ่าส่วนมาก เขานิยมไป ประกอบอาหารจังไหนครับนี่
ครับกับเป็นมันก็ เป็นพวกผัดผัดผักบุ้งหรือยังไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่าผมเห็น ผมเห็นเขาใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะเห็นบ่
ครับ ครับ
อ่า
มันเพราะว่ามันจะ กรอบ
ครับ
บ่เหนียวนะครับ
<laughs> ครับผม
อืมยอดมัน
แล้วที่เขาปลูกนี่ปลูกน้ำทงนาเลยแมันบ่ครับเนี่ย
ครับปลูกในดินนาเลยครับ
อ่า
อ่าเฮามีน้ำพอหรือ ก็จะปลูกได้อยู่อีกบนโคกก็ได้เป็นน้ำหยด เป็นเป็นร่องคือปลูกแตงโมนี่ก็ได้ครับ
<laughs> ครับ อ่าแต่ว่าอันนี้เขาปลูกแบบแบบ แบบในทงนาเขาบ่ต้องใส่น้ำหยดน้ำอย่างแม่นบ่หรือจังได
ครับ คือเปิดน้ำบ่ต้องใส่น้ำหยดอันนี้คือเปิดน้ำใส่ครับเปิดน้ำใส่นาข้างไว้เขาจะ
อ่า เขาเปิดน้ำใส่นาเลย อ่า ครับ
ปล่อยปลาน้ำก็ได้ไหมครับ ปลา
<laughs>
ปลูกผักแนวริมก็ได้
ได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะ
ครับ
กินได้พร้อมให้เลี้ยงปลาได้น้ำแม่นบ่
กินได้พร้อมครับครับเลี้ยงปลาคือ หมูส่วนที่เหลือก็ไปให้ปลาก็ได้ให้ไก่ก็ได้ไหมครับ
<laughs> อ่า ครับครับผม อ่าแล้วทีเนี้ย ผักบุ้งแก้วนี่เขาขยายพันธุ์จังไหนครับ
การขยายพันธุ์ก็คือเขาก็เอายอดที่เขาเด็ดไปส่งตามตลาดนี่ครับแล้วครับ
อ่าเห็นไหมครับอันนี้สมมุติยอดมันเนาะถ้า
ครับผม
ถ้าเขาจะไปปักชำเขาเฮ็ดวิธีจังไหนครับ
อืมก็คือ
ลองลองลอง
แต่คือเอาว่างลงมือปักลงเลยก็ได้ครับฟาดใส่ขี้ตุ่มไปเลยครับเป็นแถวถ้าเขาปั่น
อ่า
แล้วระบายน้ำออก แต่ว่าอันนั้นเพิ่นเพิ่นจะใส่กรรไกรตัดเนาะครับ
แอนอ่าอันนี้อันนี้เด็ดก่อน
อันนี้ผม ผม เด็ดเนาะครับเด็ดมันก็
จริงๆต้องใส่กรรไกรเนาะ
ครับ ครับเพื่อคือเพิ่นจะตัด เวลาปลูกเพิ่นก็จะ เพิ่นก็วางเหน็บที่ละครับ
วาง เหน็บ
กดลงเลยครับ
เหน็บลงดินจังซี่เลยบ่
ครับ
อืม
เหน็บลงดินสิเลยครับ
อืม
เป็นเป็นแถวให้มันมีคือเขาทำระบาย เขาทำความสะอาดคือว่า ได้หญ้าได้ไหมครับบ่ให้มี
อ๋อ
สิ่งวัชพืชขึ้น หลายนะ
ครับ
มันด้านนี้มันยัง วัชพืชมันหลายก็ผักบุ้งอยู่อีก
อ่า
จังน้อยมันก็ จะงามครับ เดี๋ยวมันโดนน้ำโดนน้ำให้ปุ๋ยแล้วมันก็จะแตกยอดของมันขึ้นมาครับ
อ๋ออันนี้เขา มันพึ่งกำลังที่
ครับอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มลงเพิ่งจะ
ที่ออก เริ่มเริ่มออกเนาะ
ครับ
อ่าครับ
เพิ่งจะเริ่มลงมือ
ครับ
คือเพิ่นตามที่ผมดูเขามาเพิ่นกว่ามีนาเมษาเนาะที่เพิ่นปลูกเนาะ
อืม
ถ้าหน้าหนาวหลังจากนั้นไปก็ไปพูนอยู่ถ้ามันจะเข่ามันจะ ต้นมันแก่มันก็ที่เข้าหน้าหนาวมันก็ที่ออกดอกอีกอย่างที่ไหมครับใกล้ๆครับก็จะ
อ่า
มันตรงนั้นผลผลิตมันจะบ่ค่อยดี
อ่า การเก็บผลผลิตนะครับเขาเก็บเก็บได้ทุกวันบ่ครับ
ก็เก็บได้ มือ เว้นมือก็ได้ครับ
อืม
คือยอดมันมันถ้ามันสมบูรณ์แล้วมันก็เก็บมาได้ทุกมือครับแล้วแต่เฮามีออเดอร์
ครับผม อ่า
ตามที่เขาสั่งมาก็ว่า ให้เขาก็ได้อย่างนี้
อ่าเราเราขายเนี่ยเขาขายแบบไหนครับ
ขายก็ขายลูกสาวก็เป็นก็ขายทั้งออนไลน์ทั้งนั่นแน่
อืม
เขาโทรมาสั่งก็ส่งตามร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่นต้องการนะครับ
ครับคือขายน้ำบานเขาดิกับขาย
ครับ ครับ
ไอ้ขายน้ำมาทันแล้วนะ
ครับครับครับคือเก็บรางวัลทันครับ
<laughs> เราขายยังไงครับขายลักษณะกำ
ขาย
ขายเป็นกำ
ครับเป็นกำ
กำจักบาท
กำละ สิบบาท
อ่า
อ่า สิบแล้วก็กำเนาะครับแล้วบางทีบางนั่นเพิ่นก็สั่งเป็นกิโลก็มีปะ
ครับครับอืม
เพิ่น จะสั่งเพิ่นจะมีเป็นแพ็ค
ครับ
ให้เป็น สิบโลก็ได้แพ็คเป็นโลเป็นยอดเป็นกำเพิ่นก็ขายอย่างนี้ครับ
อ่า มือหนึงมือหนึงถ้ามันออกเต็มที่นะครับเขาขายได้หลายบ่มือหนึง
ก็มือหนึ่งก็ได้อยู่ครับมือละ สี่ร้อยห้าร้อยอยู่
อืมมือละสี่ห้าร้อย
อืม ครับ
อ่าอ่าเฉพาะ วิ่งเดียวนี่เนาะเฉพาะ
แต่พอครับ
อันนี้ก็ตีไป บ่บ่หนาฮอดไร่เนาะ
ครับบ่ถือครับ
อ่าประมาณสองงาน แค่แค่สองงานก็มือละสี่ห้าร้อยแล้วแม่นบ่
ครับแต่ผลผลิตมันได้เรียวนะครับ
ขันมันได้เต็มที่เหรออ๋อ
ครับครับถ้า คือตอนนี้มันยังแปลงมันยังบ่ทันสมบูรณ์ <laughs> มันยัง
อ่า
เออ เพิ่งจะลงปลูกใหม่
ครับ
ก็ต้องรอดูอีกจักประมาณเดือนนี่แหละครับ
อันนี้นับนับจากมือที่เขาทายนี่
ครับ
ไล่บีสองเดือนนี่รับรองงามเต็มที่
ครับ ครับ ครับจะเห็นเป็น
<laughs> อ่า
แนวเป็นนั่นครับเป็นเกลือเตือนนี่มันต้องกำจัดวัชพืชมันก่อน
อ่าอ่า ครับครับผมแล้วถ้าเกิดคน อยากได้พันธุ์นี่ขายบ่ครับ
ก็ขายครับมาติดต่อได้นะครับ
อ่ามาติดต่อมาที่แปลงเองหรือว่าสั่งสั่งได้
ใช่ ครับมาที่แปลงเลยหรือสั่งก็ได้ครับ
อ๋อนี่ครับโอ้มี
ครับ
มีเบอร์โทรแล้วสับบ่ครับ
มีก็พอดีตอนนี้มันเป็นเบอร์ของลูกสาวจำบ่ได้คือกันครับ
อ่า <laughs> ครับอ่า
แต่ใจดีกับเขามาดูน้ำก็ได้ครับมาดูแปลงว่า
เขามาดู แปลงพิกัดอยู่บ้านอยู่บ้านยังครับ
อยู่นาอุดมครับ
นาอุดม
ครับ
ตำบล
วันไหนนนสมบูรณ์ครับนนสมบูรณ์
ตำบลโนนสมบูรณ์
ครับ
อ่าอำเภอเสิงสางโคราชบ้านเฮาอ่า
ครับ ครับพื้นที่เนี่ยอยู่หมู่แปด
อ่าครับ